เอาละครับวันนี้เดี๋ยวทำอาหารง่ายๆแบบบ้านๆสบายๆกินซะหน่อยเพราะว่าอยู่คนเดียวไม่รู้จะทำอะไร นึกถึงไข่ขึ้นมาเอาไข่มาวางไว้แล้วสามฟองวันนี้จะทำ ไข่เขาเรียกไข่หม้อ หรือว่าหม้อไข่ <laughs> ทอดนะครับทอดในหม้อเอาไข่ทอดในหม้อก็คือไข่เจียวหม้อนั่นเอง นะครับง่ายนิดเดียวนะฮะ หลายๆท่านก็คงจะเคยได้ได้ชมกันมาบ้างแล้ว นะครับแต่ว่าวันนี้ก็จะมาทำแบบพิเศษพิเศษกันนิดนึง พิเศษยังไง อ้าวไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมว่ามันไม่พิเศษอะไรหรอกนะฮะก็ตอกไข่ธรรมดานี่แหละ จริงๆเตรียมมาสามใบ แต่ว่าใช้แค่สองใบก็พอเพราะว่ากินคนเดียวเดี๋ยวกินไม่หมด ใช้สองใบก็น่าจะพอนะครับตอกไข่ไป ตามปกติเหมือนการทอดไข่โดยทั่วไปเจียวไข่โดยทั่วไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะปรุงรสสักนิดหนึ่ง ด้วยผงปรุงรส อชอบมากชอบน้อยก็ว่ากันไปนะครับก็แล้วแต่ ผมก็เอาประมาณถ้าพอเหมาะพอเหมาะประมาณประมาณนี้แล้วกันนะครับใส่เข้าไป นะฮะแถมด้วยอ้าวน้ำปลาชอบเค็มไหมล่ะ แต่ว่าน้ำปลา <laughs> เตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังเดี๋ยวแล้วตีไข่ให้ฟูซะก่อนนะครับ ในขณะที่ตีกำลังตีไข่ให้ฟูเนี่ยผมว่า ติดไฟไว้ก่อนดีกว่า นะ เตาแก๊สที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยเอา อ่า ตอนนี้ก็เรียกว่าอุ่นหม้ออุ่นหม้อก่อนให้หม้ออุ่นๆก่อนเดี๋ยวค่อยใส่น้ำมันนะครับเป็นน้ำมันพืชนะ น้ำมันพืชเดี๋ยวหม้อร้อนๆสักนิดนึง นะครับแต่ว่าอย่าเผลอละ <laughs> เดี๋ยวหม้อระเบิดนะครับ ตีไข่ไปตอกไข่ไปนะครับในขณะเดียวกันตอนนี้ไข่ก็เริ่ม เรียกว่าเริ่มเป็นฟอง เป็นฟองฟูแล้วฟูแล้วใส่น้ำมันไป ครับ น้ำมันนี่ก็ต้องใช้ เรียกว่าเปลืองนิดนึงแล้วกันนะครับเปลืองนิดนึงใส่ไปเยอะหน่อยเพราะว่ามันมันจะทำให้ไข่ มันฟูแล้วก็กรอบนะครับ อ่ะ ตีไข่ต่อนะฮะ ตีไข่ต่อขณะที่รอ ทางด้านของน้ำมันร้อน ได้ที่เนี่ย นะครับมันก็จะทำให้การเจียวไข่ของเรานั้น มันได้รสชาติ เติมน้ำปลาไปนะครับชอบเค็มก็ใส่เค็ม ชอบเค็มก็ใส่ เยอะหน่อยไม่ชอบเค็มเท่าไหร่เดี๋ยวไป ไปไป เติมตอนกินก็ข้าวก็ได้ถ้ามันไม่เค็ม นะครับแต่ว่าผมใส่เข้าไปพอเรียกว่า พอเหมาะให้ได้ชมกันก่อน พอไข่ฟูได้ที่ หมายถึงว่าตีไข่ให้ได้ที่เนี่ยลองหยอดดู ว่าน้ำมันร้อนหรือยังนะครับน้ำมันมันร้อนยังอ้าวตอนนี้อ่าคิดว่าได้แล้วนะฮะก็ จัดการเทไข่ลงไปเลย อ่า เห็นไหมคุณผู้ชม ว่าตอนนี้ไข่มัน มันฟูสวยเลย นะครับ ในขณะที่ไข่ฟูสวยนี่ก็ดูเจาะตรงกลางนิดนึงนะ เจาะตรงกลางเพื่อให้ไข่มันสุก สุกได้ได้ได้เต็มที่ นะครับ สุกได้เต็มที่ ปล่อยไว้สักครู่หนึ่งนะครับ อย่าใจร้อน อย่าใจร้อน จะกินของอร่อยก็อย่าใจร้อน นะครับ ใครที่อยู่คนเดียวเนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นอาหารง่ายๆ หากระทะไม่เจอหรือว่ากระทะไม่ได้ล้างเนี่ยเรียกว่าใช้หม้อนี่แหละนะครับ เจียวไข่แทน ก็ดูนะครับ ลองลองพิจารณาลอง เรียกว่าพลิกดูเรื่อยๆ ว่า ข้างหนึ่งนี่มันมันได้ที่หรือยัง ตอนนี้ก็ รอนะครับ รอให้อีกข้างหนึ่งมันได้ที่ก่อน มันจะได้ เหลืองกรอบอร่อยนะครับ เรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน นะครับ นี่ก็คือไข่เจียวหม้อ นะที่วันนี้มาทำให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ได้ชมกัน เป็นอาหารที่ง่ายๆเลย ใครทำไม่เป็นมันก็แบบ มัน คือเจียวไข่ปกติอยู่แล้วมันเป็นกันทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าวิธีการ หรือว่า ใครจะพลิกแพลงยังไงนะครับ ดูว่ามันมันมันเริ่มจะ เริ่มจะเข้าเข้าท่าเข้าทางแล้วทางด้านนู้น นะครับ เดี๋ยวพลิก อีกด้านหนึ่งนะครับ อ่าโอ้โหเจ๋วเลย อืมนะ เริ่มร้อนแล้วครับผม นี่เห็นไหม ตรงนี้มันจะกรอบเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ ไฟเนี่ย อ่อนไหมแก่ไหมก็ขึ้นอยู่กับว่าต้องการเร็วการช้าไง นะครับ บางคนก็บอกเฮ้ยไฟอ่อนๆนี่มันจะได้แบบนุ่มๆหน่อยไม่ใช่บางทีมันมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาเหมือนกันนะฮะ เวลาในการทอดเหมือนกันบางทีเราเป็นไฟอ่อนๆอุ้ยเมื่อไหร่มันจะสุกสักทีเนี่ยรอกินอยู่เนี่ย เอาละนะครับผมคิดว่าน่าจะ น่าจะพอได้แล้วน่าจะพอได้แล้วนี่ก็เป็นวิธีวิธีง่ายๆนะครับบางท่านก็ไม่ต้องต้องถึงขนาดว่า เอ่อเอาแบบ กรอบเต็มที่สุกเต็มที่ดูว่ามันเอาละทุกอย่างมัน มันสุกพร้อมแล้วเนี่ย ผมก็ว่าน่าจะเรียกว่า ตักออกมาได้แล้วอ่า นี่ครับ ให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะ ถือว่า ทานน้ำมันเยอะๆมันก็ทำให้มีปัญหากับเรื่องของ สุขภาพเหมือนกันนะครับอรอให้มัน สะเด็ดน้ำมันนี่ไข่สองฟองนะครับไข่สองฟองนะฮะปิดไฟซะก่อน ครับไข่เจียวหม้อนะฮะ อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่แต่ว่ามันก็แหม พอได้ในช่วงเวลาหิวๆนะครับกับข้าวร้อนๆแจ๋วเลย ไข่เจียวหม้อ